นี่นะคะช่องแม่ดากกอกนะคะนี่ค่ะ ก็มีพี่อ๋อมีช่างพงมี ลุงนะคะช่วยกันประกอบนะคะ
โอ้จับเลยจับเลยโอ้เนี่ยตัวเอง
โอ้นี่เป็น ห้องสมุดหนังสือนะคะนี่ห้องสมุดหนังสือเรียนนะคะนี่รูปของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะคะ ท่านก็ยังอยู่ที่นี่นะคะ
เฮ้ยไปดูอื่นยังไม่ต้องเลยเนี่ย
ดู มันต้องเล่นเพราะว่า
รูปของพระองค์ท่านนะคะ
เขาจับใส่แล้วนะ เขาจับใส่แล้วนะดู เขาไม่เข้า เขาก็ไม่เข้าเขาจับใส่เลย
เออเอาผู้ใหญ่ขึ้นมาเลยให้ดูเป็นชุดๆว่าเราแต่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราไม่แต่งไว้น่ะเราไปที่อื่นเราไม่รู้หรอก อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบอกไว้ไม่เห็น
แม่เนี่ย
โอ้เอาอย่ามากมากอย่ามากเลย เอ้ยธรรมดา
ค่ะ จัดชุดไว้พร้อมใช้เลยเวลามาคนมาก็ ใช้เลยเตียงใครเตียงมัน
นี่
สามเลยบอก
จับยึดสามตัวนี้สาม ห้องนี้สามครับอยู่สองคนเดี๋ยวเขาทำอะไรกันไม่รู้เรื่อง ต้องมีพยาน
ต้องมีพยานคนที่สามหมดลุง
เราสามคน อย่ามานอนจะป่วย
อ้าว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 
พ่อ โอ้อย่าว่าด้วยเดี๋ยวนอน ให้ออกจากกองทัพยูทูบเลยเขาเจ้าอยากป่วย
โอ้ย มานั่งซื้อ
โอ้ยทำอย่างรวดเร็วมากเลยนะคะนี่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ชักช้าไม่ได้
ค่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะคะ
เจ็บคือเจ็บ
นี่ค่ะ คือ กลุ่มยูทูบเบอร์นะคะทำอะไรทำจริงๆจังๆเลยนะคะทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ช่วยกันคนละไม้คนละมือไวมากค่ะ
สามมัน ดำ
พูดดิ
นี่นะคะทางหน้าต่างก็จะเป็น ป่าเป็นเขานะคะ
ไอ้นี่นี่นะ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะนี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะนี่
นี่เมียนสามอันวะ
เดี๋ยวคอยใส่ งูน่ะ มาจับไปนะพี่อ๋อเจ้านะ
มันไม่ใช่อันนี้อย่าง
จับไปพี่อ๋อดิจับพี่อ๋อ ปล่อย
บางเจ้าบอกว่า ป้าสู้บอก มันมีสีอยู่ข้างนี้สามารถสีบ่
เหมาะมากเนาะแม่มาต่อยเนาะ
ก็ประกอบเตียงผู้หญิงก็เป็นคน
โอ้แม่มาต่อยได้มีที่นั่งแล้ว
นี่เด้อ
จ้า ครบพอดี
สามหนุ่มนะคะสามหนุ่มสามเตียงนะคะ
เหนื่อยแล้วค่ะ
ล้างต่อยนะ
ไหนอ้าวลังต่ออยู่ในตู้ ต้องแจ้งเตือนด้วยนะคะลังต่ออยู่ในตู้นะคะ อ๋อไปแล้วนะ
ไปหมดแล้วบ่
นี่ก็ร่วมแรงร่วมใจนะคะประกอบไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะ
โอ้ เตียงเหล็กนี้ก็แข็งแรงทนทานนี่
ที่สนามนี้
ด้านนอกก็กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะด้านนอก
เตียงสนาม
เอาผ้าขึ้นเอา
เอาเบาะขึ้นเลย
ฉันวางไปวางคู่นี่
จ้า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  นี่นะคะ ก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
ได้
ก็จะมีผ้ามีหมอน อ๋อหมอนชุดตรงนี้เนาะ
ตัดออกทั้งนั้นครับเอาไป
ตัดผ้าไปแล้วนะครับ
เอาติดรถไป
อย่างนี้ใช่ไหม
เอาไว้บนหัวเลยครับป่าน
จ้า ตัดออก
หมอนหรือหมอนกับผ้าห่ม
ไม่ได้ยังไม่ได้โอ้โหเต็มเลย
ไม่ต้องแกเอาหมอนที่ฝุ่นเยอะ
เอาแกะออก แกะเลยแกะเลยแกะเลยแกะไว้ทางเขายกไป
อันนี้ของผู้หญิงเนาะ
แกะเอาเลย
โอ้ยนี่เขาให้ผู้หญิงนอนลุง
ไหน
ข้างบนให้ผู้หญิงนอน
โอ้ยผู้หญิงผู้ชายอยู่ได้ใครจะมาใครไม่มีใครอยากติดโต๊ะ
บอ
ใครจะมา
ข้างล่างคือผู้ชายเอ้ยผู้ชายเอ้ยผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชายหรือผู้หญิงก็อยู่เลย
เอาได้ยังครบยัง
ครบแล้วค่ะเหลือแต่ผ้าห่มกับหมอน
เหลือผ้าห่มกับหมอน
ครับผม
เหลือผ้าห่มกับหมอนกับผ้าปูค่ะ ผ้าปูสามค่ะไม่ต้องปูค่ะวางไว้วางไว้นะคะ นั่นแหละค่ะวางขอบคุณค่ะไม่ต้องแกะไม่ต้องปูนะคะ
ความจริงไม่ต้องแก่ก็ได้เนาะ
ครับผม
ผ้าห่มเดี๋ยวเราออกไปเอาหมอน หมอนอยู่ไหน
มุ้งด้วย
นี่หมอนเนี่ย
หมอน
หมอนไปแล้วนะ นี่นะคะหมอนผ้าปูด้วยค่ะบ้าน ของครบแล้วนะคะ ใส่หรือยังผ้าปูขึ้นข้างบนสิเขาจะได้เห็นขึ้นข้างบนหมอนน่ะ มันจะโดนฝุ่นเพราะมันมีอะไร
เสร็จแล้ว ห้องนี้ครบเรียบร้อยแล้ว
ส่วนอันนี้ก็
เนี่ยมันต้องสามนี่ไงพอดีเลยเนี่ยอันนี้พอดีแล้วอันนี้สามพอดี
อันนี้ก็พอดีพอดีค่ะพอดีพอดี
ขึ้นไปแบบนี้
เขาเก็บของเลยครับเก็บโต๊ะเก็บยังไปในของคุณทั้งเบิร์ดครับ ของเลี้ยนแหน ของเลี้ยนแหน
ไม่ยังว่าจะหนีมาเข้าไปใช้ได้เกี่ยวตัวนะ
ไม่ธรรมดาเท่าที่ไหน
นี่นะคะฝั่งนี้ก็จะเสร็จแล้ว
นี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
นี่นะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็คึกคักคึกคักกันอยู่นะคะเนี่ย เรายูทูบเบอร์ของเรานะคะทำงานแบบ
อ้าวเดี๋ยว
คล่องแคล่วว่องไวมากเลยนะคะ
ประมาณนี้นะครับท่าน นะป้าเนาะ
นี่แหละเท่านี้นะ
เท่านี้แหละครับเนาะ
ไลฟ์ก็มีไลฟ์
ไม่ต้องปู ไม่บอกครับปูด้วยครับเนาะ
เดี๋ยว ที่เหลือก็แบ่งให้
อย่าว่าอะไร
แบ่งให้เขาทำบ้านอยู่ทางโน้น
จ้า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 
ป้าไม่ต้องประกอบค่ะป้าอ่านเมนต์ค่ะ ป้าดูไลฟ์ของลุงอยู่นะคะตอนนี้
ประมาณนี้นะครับเอาเข้าไปเลย
คนก็ขมักเขม้นค่ะระวังกล้องล้มนะคะเด้อ
เอากล้องล้มกล้องล้ม
อ๋อไม่ละปูจิปุ่นเกาะครับผม
มันจะมีกล่อง เอาชั้นวางด้วยชั้นนั่ง
นะครับ
ใต้ถุงเราจะไม่ต้องอยู่กับเรา
ชั้นวางมาโอ้ยถืออะไรมาเอาชั้นวางมาแล้วส่งชั้นวางมา
ฉันวางไปฉันวางไป
ชั้นวาง
ไอ้คอยนั้นคอยนั้น
มีดมีดมีด
ประมาณนี้นะครับ จัดไว้ให้เลย
อีก ชั้นวางหนึ่งสองสามสามตัว
ที่จะเวียนหัวนะคะป้า
เตียงมาอีกเหลือไหมเตียงอ่ะ
ไปนอกมาเร็วจะประกอบแข่งกองแล้วแล้ว
เอาเตียงมาอีกตัวหนึ่ง ชั้นวางด้วย
ขอชั้นวางด้วยชั้นวางค่ะ
เพลงเข้ากับเพลงมาก
ไฟมาแล้วเหรอ
จ้า ไม่เปิดเพลง ช่วงนี้
เปิดได้ไม่มีลิขสิทธิ์เปิดได้เลยครับไม่มีลิขสิทธิ์
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ